เฮ้ย
พระอาจารย์สั่งไว้
ท่านลุงรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักที่รู้
เนื้อคู่ ของผม
ใครวะ
เขาเป็นผู้ชายถ้าเจอที่ไหน
ไอ้โย
ไม่เกี่ยว
ระวังท่านท่าทีระวังระวังระวังให้ดี
โอ้แม่คิ้วตอบขอปล้อง
อะไรกันเนี่ย
ที่หลง รักน้อง คนเด
อย่าไปีเคิร์ฟตามปกตินี่
ยว
ปั่นเดี๋ยว
ตัวเองใช่เนื้อคู่เขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
มีสติหน่อยพ่อหนู
มีสติหน่อยหนุ่ม เราสอง
เราผู้ชาย
นั่นแหละเนื้อคู่ใช่แต่ผู้ชาย
ผู้ชาย ไม่ใช่เนื้อคงเนื้อคู่หรอกผู้ชายทั้งคู่
เออ
ไม่ใช่แน่นะ
ไม่ใช่เราไม่นิยมอย่างนั้น
ไม่ใช่แล้ว
ถ้างั้นต้องขอโทษด้วยที่ทักคนผิดผมขอตัว
นะ
เดี๋ยว
ก่อน
เนี่ยมันไม่ชอบมันไม่ใช่ผู้มันไม่ชอบรักผู้ชายมันชอบผู้หญิงตัวเล็กๆกัน
เอาอย่างนี้
เอายังไงดีท่านลุง
ผู้ชายอะไรใส่เสื้อแหวกอกขนาดนั้น
โอ้
ไอ้หนูสองคนนี้
แหมแต่งตัวเขาอย่างนี้ โอ้
มีหน่วยก้าน้
มึงโอ ดูมั่ง
ผม
ท่าทาง
เขาน่าเป็นผู้ชาย
ไอ้หนุ่มเพื่อนมันเป็นไรอ่ะ
ถ้าเจอที่ไหน
กูเซ็งจังว่า
เกี่ยว โอ้แม่คิ้วต่อ
รอไอ้ตัวโด้เลย
ขอปล้อง ที่หลง รักน้อง คนเดียว
เสด็จอย่างเงี้ยเสด็จแน่
ตัวเอง
โอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เจ้าไม่ใช่เหรอ ทางนั้นต้องเป็นคนนี้ตัวเอง เนื้อคู่เขาไง
ไปทางกู
ไปไหน มึงไปไหนมาเพื่อนไม่เจอ
พี่คะ จะเอาหนูจริงเหรอคะ ใส่ถุงด้วยค่ะ
เฮ้ย
ไอเวนใส่อย่างนี้ไม่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลย จะบ้าเหรอ
กูว่าจังเลย
ไปรับรางวัลด้วย
พยอดรางวัลนะครับ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่